ยัง อ่ะ โอเคอัดแล้วใช่ไหมครับถ้าอัดแล้วงั้นเราจะมาเล่นกันเลยวันนี้เราจะมาเล่น Blox Fruits กันนะครับ อันนี้ผมอยู่บ้านญาตินะครับ โอ้เกิดเกาะก้อนเมฆเช่นเดิม เออผมมีฮาคิผมมีฮาคิด้วยนะครับ ไอเดี๋ยวตั้งจุดกระราวก็จะเป็นอ่ะ โอเค quest แน่นอนก็ต้องเป็น quest เดิมอยู่แล้ว วันนี้ผมจะ ซึ่งผมวันนี้ผมจะเก็บเงินไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุ่มผลอีกรอบ อืมเย่ โอเคมาใช้ทางรถเช่นเดิม ผมก็น่าจะรู้ใช่ไหม เจ้าถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ผมจะฆ่าตัวตายอ้าวอู้ไม่ตายแฮะ โอเคได้เก็บได้แล้วอ่ะ อ่า ไหนดูสิมันอยู่ไหนเอ้ยเดี๋ยวลดเสียงก่อนครั้ง ครั้งก่อนที่ผมดูคลิปมาคือ คือแบบ ไม่ได้ยินแทบจะไม่ได้ยินเสียงผมเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจำได้มันอยู่แถวๆนี้ไม่ใช่เหรอโอ้โหมันไม่โหลดอีกแล้ว skill ไม่โหลดอีกตัวละคร ห้องนี้ไม่โหลดอีกแล้ว หายอีกแล้ว ไว้ตอนไหนจะโอเคไงเนี่ย แน่นอนฟังไม่ง่ายง่ายเลยแต่ว่า อ่าตอนนี้ผมจะเอาให้ด่า นี่ผมจะเอาด่าดาบซามูไรก่อนอะคาตานะเออคาตานะไม่ใช่ซามูไรโอเคพี่ โอเค เจ้าจุลเคนดับ อะดา นี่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 แล้วก็ฟาร์ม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 เฮ้ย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 เผื่อใช้เผื่อใช้ อ่ะเนี่ยตายซะ ใช้ฉันต้องใช้ยุทธเคนดับสังหารยา อ่ะแน่นอนโหดโหดแน่นอนนะ โอเคแกก็ต้องเหมือนกันใช่ไหม แกโดนยุทธเคนดับสังหารยา ยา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 ฟันรัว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 แกทำอะไรได้แกมาทำไม เนี่ย ได้เวลายุทธเคนดับสังหารไม่ตายสักคน เย่ตายหนึ่งคนเย่ยุทธเคนดับสังหาร ไว้ใช้ยุทธเคนดับสังหาร ฟันฟันฟาร์มเรือๆครับเนี่ย เฮ้ยฟันฟันเฮ้ยตัวไหนจะตายสักทีเฮ้ยเฮ้ยฟันไม่โดน วันกันเจอนี่ อาจจะเหล็กนะครับ อืมก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งใช้ยูริเคน ดับสังหาร โอเคพอมันใกล้ตายเราก็จะใช้นั่นแหละ นี่ นี่ ยุทธเคนดับสังหาร นั้นหมาไม้ก็อีกตัวอีก ฟุตบอล เฮ้ยเดี๋ยวฟุตบอลหายไปแล้วอ้อนี่นี่ไงอันนี้นี่ต้องใส่พิฆาต ฆาต ฆาต ฆาตลูกบอลแสง ดาวโตพิสดาร ยูริเคนเป็นสังหารไม่พ้น เจ้า โอ้ยเจ้า เจ้า เย่ ฉันใช้ผุดแสงแกทำอะไรไม่ได้หรอกไม่รู้ แต่เวลา ยูริเคนดับสังหาร ยูริเคนดับสังหารยูริเคนดับสังหาร มาดิวิ่งโอเคเปิดฮาคิดีกว่า อันนี้เพิ่ม damage เน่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 เพิ่ม damage ขึ้นเออ ดีหน่อยดีหน่อยเพิ่ม damage อย่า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  หมดแสงใส่กับฮาคิที่เนี่ยดูไม่เข้ากันเท่าไหร่แฮะแต่ก็ช่างมันเถอะอย่างน้อยก็เพิ่ม damage นะ ดี ดีบ้างแต่บางทีก็ไม่ดีโอเคแล้วเราก็จะไป ใจคนอื่นเหรอ ก็ผมจะทำแฮชแท็ก power เบอร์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 จะตายโอเค เฮ้ย จะแบบ เอออ้าตายไปแล้ว นั่นแหละครับ ชุดเขตดับสังหาร เออโอเคใช่ไหมเถอะอย่างน้อยก็อัพเวลนะ ซึ่งงั้นช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพฝนงั้นอัพผมหน่อยละกัน อัพแขนเดียวและดาบก็ สอง โอเค easy นะโอ้ย กล้ามาฆ่าฉันเหรอ กล้ามาอยู่ด้านหลังข้าแล้วเหรอแกเต็มตัวตายซะ จ้า จ้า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 ใหญ่ข้าต้องใช้ยุทธเคนดับสังหาร โอเคยังไม่ใช้เลย โอเคโอเคเสร็จแล้วแล้วทำอะไรต่อเหรออืม ช่างมันเถอะนะ นะนะนะฮะ โอเคไป เอกว่าอยู่ทำไมมันดูเล็กๆจังเลยเราต้องขึ้นไปด้านบนนั้นไง จ้า ตื้อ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  ขอหน้าปกเท่ๆได้โปรด อดโอเคคลิปนี้อาจจะจบไปเรียบร้อยแต่อาจจะสั้นมั้งโอเค ลากันโอเค ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย